จากสุรินทร์นะคะพาคุณผู้ชมไปเบิงเมืองสามผี
ครับ
ย่านบ่ค่ะเมืองสามผี
โอ้ยเป็นตาย้านเนี่ยเว้าเรื่องผี
<laughs> แต่ว่าอันนี้บ่เป็นตาย้านค่ะเป็นเรื่องของความสวยความงามนะคะพาไปที่จังหวัดเลยค่ะกองประกวดนางสาวไทยจังหวัดเลยนะคะจัดแถลงข่าวประชาสัมพันธ์เมืองสามผีเพื่อเฟ้นหาตัวแทนจังหวัดเลยสู่การประกวดนางสาวไทยค่ะ
ครับ
นายไพลิน ลิ่มเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานการแถลงข่าวการประกวดนางสาวไทยจังหวัดเลยประจำปี 2567 มีดร.อรวีสมจิตผู้ได้รับสิทธิ์นางสาวไทยจังหวัดเลยประจำปี 2568 นายชัยฤทธิ์พรหมรักษาผู้จัดการกองประกวดนายฉัตรชัยลี่กระจางนายกเทศมนตรีเมืองเลยพร้อมกับสื่อมวลชนและประชาชนเข้าร่วมแถลงข่าวค่ะ
ซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับเพิ่นก็บอกว่าจังหวัดเลยสิได้เผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมกองประกวดนางสาวไทยครับให้เห็นศักยภาพของจังหวัดเลยที่มีวัฒนธรรมประเพณีแหล่งท่องเที่ยวที่อยากสิเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รับรู้เป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองสามผีครับมีผีตาโขนผีบุงเต้าแล้วก็ผีขนน้ำนะครับการจัดงานเป็นการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมประเพณีผลจากการประกวดสิได้ผู้ผ่านการคัดเลือกมาเป็นทูตทางวัฒนธรรมที่สินำเสนอเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมความเป็นมาของจังหวัดเลยสู่สายตาพี่น้องประชาชนบ่เฉพาะชาวไทยคุณนิชานันคุณผู้ชม
ค่ะ
ให้ไปสู่สายตาชาวโลกนำครับ
โอ้ซึ่งทางจังหวัดเลยนะคะเพิ่นก็มีความพร้อมที่สิสนับสนุนกองประกวดในการเป็นทูตวัฒนธรรมของจังหวัดเลยเพื่อซอยในการเผยแพร่จังหวัดเลยและก็มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะที่ได้เป็นมาตรฐานระดับโลกเป็นชาติแรกของอาเซียนคือหม่องใดคะเชียงคาน
ครับ
ย่านพี่น้องฟ้าวตอบก่อนนะคะเชียงคานค่ะซึ่งในโลกนะคะก็มี500กว่าแห่งในทวีปเอเชียนี่มี3ประเทศที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือมีญี่ปุ่นไต้หวันและก็ประเทศไทย
อืม
สิ่งนี้ล่ะค่ะสิซอยให้ผู้เข้าประกวดสามารถซอยประชาสัมพันธ์ผู้ประกวดก็สิได้เรียนรู้การท่องเที่ยววิถีเลยแบบลึกซึ้งในการประกวดก็สิมีการออกแบบชุดเครื่องแต่งกายประจำชาติอาจสิใส่ชุดผีตาโขนเป็นชุดประยุกต์
อืมครับ
เพื่อให้ผู้เข้าประกวดค่ะสวมใส่ประชาสัมพันธ์ในเวทีระดับโลกซึ่งกสิซอยประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยในเรื่องของชุดแต่งกายพร้อมค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเวทีนางสาวไทยประจำปี 2568 ป้าสะอ่อนสาวงามนะคะสาวเมืองเลยเนาะมีแต่ผู้งามๆ
อืม ครับ สิมาใส่ชุดผีตาโขนกับสีงามคือเก่าล่ะเพิ่นผู้งาม
<laughs> ทานิชาใส่เด้
<laughs>
<laughs> งามคือกันนะคะ
กาสิงามคือกันครับผม
แมนค่ะ
อ่ะ